อ้างว่าเจ้าปลอมลายเซ็นเพื่อเข้าซ่อง
ไม่จริงครับ
จะมีอะไรแก้ตัวอีก
ปัดโธหน้าดำจะกับผีอดโซแถมยังโง่อีกต่างหาก
บังอาจ
ผมชื่อจิมครับไม่ใช่ชื่อบังอาจ
บ้าไอ้นี่วอนซะแล้วเจ้ามีอะไรมาแก้ตัวว่าเจ้าไม่ใช่มิสเตอร์จิม
โธ่ท่านเป้าปลิ้น
เปาบุญจีน
บุญจินคิดดูสิครับคนชื่อจิมมีตั้งมากมาย
มีจิมไหนบ้าง
เอาก็มีเช่นจิมมี่คารูเทอร์ไง
ไอ้จิมมี่คารูเทอร์นี่มันใครกัน
เห็นไหมล่ะมัวแต่นั่งศาลตัดสินจนเบลอเหมือนสัปเหร่อเฝ้าเมรุเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครแม้แต่จิมมี่คารูเทอร์
แล้วมันใครกันล่ะ
มันก็เป็นนักมวยแชมป์โลกจากแดนจิงโจ้รุ่นแบนตัมเวทที่มาต่อยป้องกันแชมป์กับจำเริญทรงกิตติรัตน์ฉายาจิ้งเหลนไฟสมัยเมื่อปี 2497 ไงครับ
แล้วยังมีจิมไหนอีก
ก็มีจิมมี่คาที่จิมมี่ไว้จิมมี่เดมัวจิมมี่ไฟยาวจิมมี่ไข่ขาวจิมมี่ไข่ลูกเขยจิม
พอแล้วเจ้าน่ะอยู่ในตระกูลจิมไหน
ข้าคือจิมชอบจั่วฉายาจิมชอบจูบจัน
แล้วชอบจูบจันไหนอ่ะ
นี่ท่านซาลาเปาจันมีตั้งหลายจันข้าจะจูบจันไหนมันเรื่องของข้า
เจ้านี่มีเหตุผลน่าเชื่อถือนี่หวังเวิร์ดกับหมามุ้ย
หวังเฉามาฮั่นครับ
นั่นแหละเอาตัวมิสเตอร์จิมกลับไป เลิกศาล
เอ๊ะ มีอึ่งอ่างมาด้วยเหรอ
นี่ท่านเปา ท่านให้นายจันดักงูแมวเซา
จันเจ้า
จันเจ้าไปเอาตัวข้ามาศาลไคฟงทำไมกัน
ข้าอยากจะถามเจ้าอีกหน่อยต่อจากเมื่อวานนี้
อยากรู้อะไรอีก
บ้านเดิมเจ้าอยู่ที่ไหน
ข้านายจิมบ้านเดิมอยู่หนองจิ้งจกใกล้หนองตะครกตะวันตกหนองหอยไปอีกหน่อยก็หนองตากแดดตำบลกระจุกจังหวัดเทกระจาด
แล้วเหตุใดเจ้าจึงมาอยู่แถวนี้
เหตุที่ข้ามาอยู่แถวนี้เพราะอยู่มาวันหนึ่ง เกิดบ้านแตกสะแหรกขาดเสือสาดซีดมีดบินแผ่นดินไหวไหทะลุครุทลายคันไถหักจวักงอหม้อตกครกบินหินว่อนกระชอนรั่วครัวพังหน้าต่างหลุดต่อหม้อสุดตะกรุดหาย
พอ เจ้านี่ช่างเจรจาเหลือเกินนะ
ครับท่านบางวันนี่พูดพูดพูดถึงขนาดลิงยังยื่นกล้วยให้นะครับ
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ฮะ
ขอถามเจ้าอีกนิดว่าในชีวิตเจ้าอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนายกครับ
จะบ้าเหรอ
ท่านเปาคนจะเป็นนายกต้องบ้าด้วยเหรอ
แน่ไอ้นี่เจ้าอยากเป็นนายกแล้วเจ้าทำอะไรเป็นบ้าง
ทำได้สารพัดอย่างแหละ
เช่นอะไรบ้าง
ก็เล่นการพนันขยันกินเหล้าเคล้าผู้หญิงปิ้งกัญชาบ้าอีตัวมั่วน้ำมันเถื่อนกลบเกลื่อนความผิดทุจริตช่อฉนหลอกคนให้หลงเชื่อเบื่อรับผิดชอบตีกอล์ฟออฟออถนัดเจาะไข่ขาวเขย่าไข่แดงแทงไข่ดันฟันเสาเสิร์ฟไม่สนใครจะสอนสั่งความดันทุรังสูงไม่มุ่งแก่ปัญหาไปไหนไปปากเปล่าส่วนเท้าไปหาเอาข้างหน้า
บ้าเข้าท่าเดี๋ยวออกตีกอล์ฟอ้อน่ะมันอะไรข้าไม่เข้าใจ
ก็บอกแล้วมัวแต่นั่งโดอยู่แต่ในศาลไม่รู้ว่านอกจักรวาลเขามีอะไรอยากรู้ก็ออกไปหาประสบการณ์เอาเองบ้างสิ
ฟังแต่เจ้าบรรยายเนี่ยข้าก็หน้ามืดแล้ว
ไม่เห็นแปลกอะไรปกติหน้าท่านก็ดำมืดอยู่แล้ว
หุบปาก ปิดศาล
เอ๊ะ อีกตวงแล้วเหรอ
มิสเตอร์จิม
ว่ายังไงแล้วท่านกองฟอน
กงซุน
กงซุน
ท่านเปาเกิดชอบในนิสัยใจคอของเจ้าอยากจะให้เจ้ามาช่วยงานที่ศาลไคฟงเจ้าจะมาไหม
ไม่หรอกครับ
เพราะอะไร
เพราะคนในศาลไคฟงเป็นแสน
เราอยู่กันไม่กี่คนเจ้าจะว่าอยู่เป็นแสนได้ยังไง
ก็แสนสกปรกแสนโสโครก
บังอาจเราซื่อตรงสะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดเจ้ากลับว่าเราสกปรกได้อีกอย่างนั้นเหรอหวังเฉาหมาหันเตรียมเครื่องประหารหัวจิเรน
เดี๋ยวก่อนท่านเปา ก็ข้าดูพวกท่านมาแรมปีดูกี่ตอนกี่ทีก็เห็นท่านมีและใส่เสื้อผ้าอยู่ชุดเดียวไม่เคยเปลี่ยนเคยซักข้ากลัวติดเชื้อและอีกอย่างที่สำคัญก็คือ
คืออะไร
ข้าท่องไปในแดนของข้าดีกว่าเอาเวลามาอยู่แต่ในศาลไคฟงสนุกสุขสบายสู้ซ่าสยิวกายสรานสเริงบันเทิงสถานสำราญราชกว่ากันเยอะมีทั้งบาร์ทั้งผับไนท์คลับอาบอบนวดสารพัดรูดบัตรสลีป
เจ้านี่ช่างเจรจาแท้ๆนี่เจ้าจิมไอ้บัตรสลีปนี่มันคืออะไรและแปลว่ายังไง
ครับ อ้าว sleep ก็แปลว่านอนบัตรก็เอาไว้รูด sleep บัตรก็คือรูดแล้วก็เข้าไปนอนติดใจจากวันก่อนวันนี้จึงย้อนกลับมารูดใหม่เห็นไหมมัวแต่นั่งอยู่แต่ในศาลดักดานจนก้นด้านเหมือนตัวดักแด้โลกเขาไปจนไกลโด่งเกือบถึงดาวอังคารน่าสงสารที่ท่านเป่าต้องนั่งจับเจ้าเฝ้าศาลทุกค่ำเช้าเหมือนเต่าอยู่ในรูแย่
หุบปาก
ไม่ต้องมาตวาดข้าหรอกก็มันเรื่องจริง
แล้วเจ้าจะให้ข้าทำยังไง
อ้าวก็ออกไปท่องยุโรปอเมริการ่อนไปแคนาดาร่าไปนิวซีแลนด์แอนไปยูโกโผล่ไปพัดพงกับเขาบ้างสิชีวิตมันจะได้สดชื่นเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างไม่ต้องมานั่งเกรงตักหนักไข่ไหลตึงตาถลนโยนติ้วหน้านิ้วคิ้วขมวดปวดไข่ดันเหมือนอยู่แต่ในศาลไข่ฟง
ข้าชักเห็นด้วยอยู่แต่ในศาลปวดกระบาลเหลือทนท่านกองซุนจันเจ้าเฉาหมาหั่นไปเอาไฟมา
เอามาทำไมครับท่าน
เอามาเผาศาล
ข้าแต่ศาลไคฟง
ไม่มีศาลไคฟงอีกแล้วข้าตัดสินใจเผามันทิ้งแล้วเอาจุดไฟเผาศาลข้าจะไปท่องจักรวาลกับมิสเตอร์จิม
อ่ะ ทีนี้ละได้กินอึ่งเผาหลายตัวชะ